Chawarin เพิ่มวิดีโอขอเลยภาษาอังกฤษเดี๋ยวอยากลองแม่อยากลอง เอาก็ลองไปลองไง อุ้ย อย่าร้องเพลงเธอได้ยินใช่ไหมจ๊ะเธอได้ยินไหมเธอถ่ายมันไหมเธอเอาไปบอกให้เพื่อนด้วยนะได้สุดเธอต้องชาลีนะ แต่ที่ไปบางของก็สิ ค่ะ อ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับผู้ที่10อะไรนะ17 5 6 10ในลงทะเบียนไม่ทันในรอบ
พี่นิวโบกมือให้คนในไลฟ์หน่อยได้ไหม
17:50 น.เราเปิดให้ถึง 18:50 น.ตอนนี้นะจ๊ะก็คือเธอต้องมาลงทะเบียนให้ทันมีไหมมีไหม
สวัสดีคนทางไลฟ์ของทางมิ้นนะครับผม
มีใครลงทะเบียนไม่ทันไหมจ๊ะ
ใครที่อยู่แถว สยามนะครับผมสยามเซ็นเตอร์แวะมาเจอกันได้นะครับผมที่ชั้นหนึ่งนะครับผม
ทางเข้าอยู่หน้าทางถูกมากนะจ๊ะ เธอต้องลงทะเบียนนะ
ตรงกลาง
คะอย่างที่บอกไปนี่คือ
นั่นแหละฮะ สยามเซ็นเตอร์
800 คน800 คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์นะคะอ่ะ
อันนี้มันโดนทำโทษเลย
พร้อมนะคะเราจะเริ่มนะคะเชิญค่ะ
พี่ ไปนี่เหมือนยืนเหมือนโดนทำโทษเลยครับ
มันโดนโทษไหม ทำไมถึงมาสาย พวกเธอมาสายนะ
ทำไมถึงมาสาย
ตอบคุณครูปกครองสิ
อย่างนี้ต้องโดนทำโทษแล้ว
เพิ่งเลิกงานเลย
หนูจะจัดการยังไงดี
มินแมกกาซีนนัดกี่โมง
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขอบคุณที่มาสายครับ
ระหว่างดิฉันกับศิลปินอันไหนแสบกว่ากันก็ย่อมดูเอาเองแล้วกันนะอ่ะ
พี่สปายนะครับ
ใช่จ้ะฉันเองก็ได้ที่เป็นคนแทน อ่ะเชิญค่ะ รับเก็บตกที่รักแม่ไป เชิญรับได้เลยนะจ๊ะ รับจากน้องนะจ๊ะไม่มีสิทธิ์เลือกนะรับจากน้องที่ว่างนะจ๊ะ รับเลยนะจ๊ะ วิ่งจ้าใครมาไม่ทันคือวิ่งนะจ๊ะ คือใครที่มาไม่ทัน 800 คนในการลงทะเบียนและลุ้นรับสิทธิ์จาก Mint Magazine ตอนนี้สามารถเข้าไปได้นะคะที่ Lazada LazMall ค่ะสามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะอันนี้คือจัดส่งถึงหน้าบ้าน Lazada LazMall สามารถที่จะจัดกันได้เลยนะจ๊ะฮัลโหล อันนี้ได้ไปแล้วไหมได้ไปแล้วไหมเก็บไว้ดีๆนะ หรือไม่ได้หรอ โอเคและตอนนี้นะคะเรากำลังไลฟ์อยู่ที่ Mint Magazine ค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะอยู่กับสไตล์ขมลสนิโวค่ะอยากให้ดูบรรยากาศกันสักนิดนึงก่อนที่จะกลับมาดูน้องจะบอกว่าตอนนี้บรรยากาศที่สยามเซ็นเตอร์ของเราคนเยอะมากเดี๋ยวให้ดูกันวนๆนะจ๊ะดูกันสักนิดนึงนี่ชั้นสองนะจ๊ะบ๊ายบายกล้องให้เลยนะเรากำลังไลฟ์กันอยู่นะจ๊ะเรากำลังไลฟ์ที่ Mint Magazine นั่นหมายความว่าแฟนๆทุกคนสามารถที่จะติดแฮชแท็กแท็ก Mint Magazine มาทุกๆวิดีโอได้เลยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องกันดีกว่าระหว่างรอในรอบต่อไปนะฮะ Final Call อีก 5 นาทีจะปิดแล้วนะคะ Final Call อีก 5 นาทีจะปิดแล้วนะคะสำหรับคนที่มารับไม่ทัน 800 ท่านนะจ๊ะ โอ๊ยหนูอยากรับแทนไม่ได้ คือจะบอกว่าเราจะให้เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้คือ
เอ้า
say hi
เอามีฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์ให้
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยกับแบบคือ นะจ๊ะ
เฮียหน้าไม่ใหญ่หรอใกล้ขนาดนี้
ไม่มากโอ้
นี่ แล้วคือเคสวันนี้คือเลือกมาให้มันตรง
เลยดอกชบา
ก็ใหญ่อยู่นะ
ธีมเหรอจ๊ะ ทางแอดมินเก่งนะทางแอดมินสวัสดีค่ะ
โอ้ยหนูไม่แล้ว พี่สไปฮอตมาก
แล้วก็ไม่บอกว่าใส่ฟ้ามาฉันก็ใส่เขียวจ้ะ
ฮอตมากพี่
ไอ้นะฉันพอไหม
ฮอตมาก
หอ
ไฟลุก
อะไรล่ะ
ไฟลุกเลย
เธอกินอะไรกันเมื่อกี้จ๊ะ ขอสบกัน โถ ซน
เมื่อกี้ไม่ได้เรียกซบครับ
เรียกอะไรครับ
นี่ต่างหาก
โลกมันเอียงหรือไง chawarin โลกมันเอียงหรือไง
สวัสดีครับผม
ไม่เอียงครับ
เฮ้ยเอาจริงๆรอบล่าสุดที่เราเจอกันอะรอบนั้นเธอป่วยใช่ไหมหายดีแล้วใช่ไหม
หายแล้วครับ
เป็นไงบ้างนะช่วงนั้นทำไงหายทำไงให้มันกลับคืนมาเพราะรอบที่แล้วที่เราทำอีเวนต์ด้วยกันคือแบบเธอป่วยแบบไม่มีเสียงเลย
ก็
ไปหาหนูดีกว่า
มันหายเองครับไม่ได้ทำอะไรเลย
มีคุณหมอดีหรือเปล่าแต่คุณหมอ คนนี้เขาก็เป็นติดกับเธอไม่ใช่หรอ
คุณหมอ
หรือเธอติดกับเขา
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวจะใคร
แต่ก็คือติดด้วยกันถูกไหมอ่ะ
เฮียเป็นนิดหน่อย
มารับหนังสือ สวัสดี
ทำไมมาสายครับ
เนี่ย ทำไมมาสายจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่พี่ก็เข้าใจแต่ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เฮียบอกว่าวิดพื้น10 ทีครับ
อะไรนะเฮีย
เฮียบอกว่าวิดพื้น10 ทีครับ
เฮียให้มีมือ10 ทีจ้า
ให้เฮียมาวินแล้วกัน
เดี๋ยวเธอมาจากไหน เฮ้ย
ทำไมวิดพื้นต้องถอดเสื้อ
มันเป็นพื้นมันเดี๋ยวมันติดกล้ามไงเดี๋ยวเสื้อเขาติดกล้ามไง
อ๋อ
รับไหมรับไหมอ่ะพร้อมแล้วเชิญจ้ารับได้จ้า แล้วไปไม่ถูก อีก2 นาทีปิดแล้วนะอันนี้คือจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะเธอ มีใครยังไม่ได้ไหม มีใครคือไม่ได้คือไม่ อันนี้เธอจะได้แล้วไงอันนี้เอาใหม่ได้ไหมไม่ได้ไงนะจ๊ะแต่สำหรับใครที่มีสิทธิ์แล้ววันนี้มาไม่ทันจริงๆมีคำเดียวคือเสียดายเสียดายแทนนะจ๊ะแต่สำหรับคนที่มาไม่ทันในรอบ800คนนี้อย่าลืม Lazada Last Mall นะคะอ่ะมาสัมภาษณ์กันคุยกันแล้วกันตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเราจะปิดไลฟ์แล้วก็น่าจะปิดลงทะเบียนแล้วคุยกันแล้วกันร่วมงานกับ Mint Magazine เป็นยังไงบ้าง nunew
ครับก็ พี่ๆน่ารักตลอดเลยครับโดยเฉพาะ
คนถือกล้อง
ใช่ครับชอบซื้อขนมให้ทานครับอร่อย ใช่
ใครๆก็อยากซื้อขนมเลี้ยงเธอ มันเหมือนแบบอ่ะกินอะไรอย่างงี้
เหมือนให้อาหารปลาเลย
กินไหมเฮีย อุ้ยอะไร เดี๋ยวเจอ ถามเฮียสักนิดนึงร่วมงานกับ
ครับ
Mint Magazine เป็นไงบ้าง
อ่ะ
สนุกครับสนุกจริงๆจริงๆก่อนหน้านี้เห็นมิ้นแบบมานานมากเหมือนกันสไปแล้วก็แบบว่า
ค่ะ อืม ใช่ไหม
ถ่ายภาพสวยมากแล้วก็มีหลายคนที่แบบร่วมงานแล้วเราได้มีโอกาสแบบร่วมงานแล้วก็ขึ้นปกกับทางมิ้นแล้วก็วอซาเช่รู้สึกดีใจมาก
อืม อืม
วันถ่ายที่มิ้นก็แบบเลี้ยงดีอย่างที่หนูบอกฮะกินอะไร
อืม กองนี้เขาดีอยู่แล้ว
กิน ใช่เขาบอกว่าที่ถ่ายมิ้นมาเนี่ย ที่วันถ่ายปกเนี่ยคือลำบากที่สุด
อ่าฮะ คือเขาจะบอกว่าเธอ
แต่สนุก ที่บอกว่า
คือใครที่กำลังฟังซีพฤกษ์พาณิชย์อยู่ดูหน้าปกก็ได้ลองดูลองจินตนาการว่าอันเนี้ยไม่ใช่สตูไม่ใช่การตัดต่อ
ลุย ใช่ใช่ใช่
นี่คือ บรรยากาศจริงๆร้อนไหมเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ใช่ ร้อนไหมฮะนี่ ร้อนไหมฮะ
นะคะร้อนมากเจ๊แฟร์คือแบบว่ามีเหงือกออกแล้วก็ลงไปว่ายน้ำเลย
ก็ ใช่แต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลาที่แบบถ่าย
เอาไม่ใช่
outdoor อะไรเงี้ยมันจะแบบภาพสวยครับผมใช่
อ่าฮะ อืม อื
ภาพก็ออกมาสวยจริงแล้วทำแบบมีความแบบกลิ่นอายแบบความฟินด้วย
ม ใช่ไหม
ชอบ
ทำยังไงให้ถ่ายแล้วแบบดูเหงื่อไม่ออกนุนิว หรือเหงื่อมันโชกอยู่
เดี๋ยวมันโต๊ะอยู่
หรือแบบอันนี้คือแบบซับปูปิ้งออกถ่ายแชะเลยมันทำงานยังไงเนี่ยลองเล่าการทำงานกับมินแม็กให้ฟังหน่อย
อย่างนั้นเลยครับ ปกติเหงื่อจะออกเยอะยิ่ง outdoor ก็จะเยอะครับเพราะว่าแบบมันร้อน
เยอะเนาะ ควบคุมอะไรไม่ได้
ใช่ครับก็เหงื่อก็ออกตลอดแหละครับแต่ก็ต้องรีบซับหน้าผมแล้วก็ต้องรีบถ่ายเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ออกมาใหม่อีกแล้ว
อืม อ่า
วันนั้นก็ร้อนมากเลยวันนั้นรู้สึกจะ แบบ อากาศร้อนเป็นพิเศษด้วยครับน่าจะ40
อืม
กว่าๆองศาใช่
ถูกไหม อีกเซตหนึ่งที่เมื่อกี้บอกว่าชอบแล้วก็ชอบกันมากๆเชื่อว่าแฟนๆบางคนแบบว่า unseen แล้ว unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็คือซีนแบบมีน้ำทะเลแบบเตาะขึ้นมาแล้วมันกระจายอย่างงี้กี่ take นุนิว
จริงๆก็ถ่ายไปหลายรูปเลยครับถ่ายเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนจังหวะนั้นคลื่นซัดมาพอดีพุ่ง
อืม อืม ให้มันดีเลยเนาะ
แล้วมาน้ำก็กระเด็นขึ้นมา กระเด็นใส่ผมด้วย <laughs> เปียกเลย
แล้วเฮียล่ะกี่รอบเซตนั้น นะคะ กระซิบกันอยู่กระซิบอะไรจ๊ะแป้งกระซิบอะไรจ๊ะ แป้งอย่างกระซิบที่ให้พี่ถือ
เซตไหนครับพี่สไป
เซตที่แบบว่าเมื่อกี้น้องพูดถึงเซตแบบน้ำเตาะขึ้นมาแล้ว
น้ำสอง
ของเธอมีการแบบแบกอกเห็นซิกแพคคืออะไรคืออะไรเตรียมตัวนะไหมจ๊ะที่จะขึ้นปกนี้ เอาแบบพี่แพร
มีนิดเดียวพี่สไป
ไม่เชื่อหรอกตั้งแต่ฉันติดตามแล้วก็คือ
อากาศมันร้อนไง
อ๋อเหรอ ตอนนั้นอยู่หน้าเซตหรือเปล่า chawarin อยู่หน้าเซตไหมครับ
อยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างห่วงไหมแบบเฮียใส่กระดุมหน่อย
ใส่ไม่ได้เพราะต้องถ่ายงานครับเข้าใจ
อ๋อ แล้วเป็นไงให้กำลังใจหรือว่านั่งดูหรือว่าไม่ดูดีกว่า สำหรับเซตนั้นของเฮีย
ก็ดูว่าไม่ดูว่า
หมายความว่าไงพี่ไป
คือหมายความว่าไงเราอยากรู้เหมือนกันดูบ้างไม่ดูบ้างมันเกิดอะไรในหัว คิดอะไรอยู่
ไม่บอก
และฉันคือหนูสัญญาธนากรในรายการเจาะใจนะจ๊ะฉันจะถามไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะโป๊กันเองนะจ๊ะ
คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ ใช่แต่ในมีแม็กนัทด้วยครับผม
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ อะไรนะครับ
ก็
อ๋อในมีแฮงเอาท์แต่อยู่ด้านหลังๆนะครับมีแม็กนัทอยู่ด้วย
อ่า
ซึ่งวันนี้ก็ถ่ายดื้อเฮียกันอยู่ ใช่เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็ไปดื้อเฮียก็ไปเจอ
อุ้ย
ใครอยากฝากให้กำลังใจแม็กนัทไหมฮะ
มีไหมคะ
เมื่อวานเฮียเหลียนกับหนูเกื้อก็ไปเจอมาแล้ว
รู้จริงเหรอ
ใช่
EQ ของเรามี EQ
รู้เหมือนกันว่ามี EQ พี่สไป
เรื่อยๆเนาะ
ใช่แต่แบบโหเมื่อวานแบบ dialogue กับเฮียอี้เฮียเหลียนแบบ
ดูเดือดเหรอ มัน
นานอ่ะ
อ๋อ
นานแบบ
มันยาว
ยาก
10 หน้า นั่งคุยมองหน้ากันอย่างนี้ มองหน้าจนสลบอยู่แล้ว ยอมยอม
อ่ะบอกแล้วว่าเมื่อกี้คือประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกในการที่มาร่วมงานกับ Mint Magazine อยากจะบอกอะไรกับ Mint Magazine ในการมาร่วมงานครั้งนี้น้องนิว คือถ้าสมมติว่าบก.ดูอยู่ ทีมงานดูอยู่จะได้ชื่นใจ ในการมาทำงานด้วยกันครั้งนี้
ครับก็ขอบคุณที่เชิญหนูกับเฮียมาถ่ายเป็นครั้งที่สองครับเพราะว่าที่ถ่ายครั้งแรกก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็กลับมาถ่ายครั้งนี้ครั้งที่สอง
อืม
พี่ๆก็น่ารักเหมือนเดิมเลย ใช่รูปสวยมากด้วยวันนั้นแบบยืนดูอยู่ตรง
เนาะ
หน้าคอม
มอนิเตอร์
ใช่ครับก็ยืนอยู่กับพี่คุยกับพี่ว่าโอ้สวยมากสวยมาก
ลูกหรือหนู
ทั้งหมดครับ
องค์รวมมันคือดีเพื่อใจ่
ใช ใช่มัน เลิศอยู่แล้วครับ
อุ้ย มีแอบแบบอยากใต้โต๊ะแล้วแบบพี่ครับผมขอภาพนี้เป็นการส่วนตัวได้ไหมอะไร
ขอได้เลยครับไม่ต้องยัดก็ได้ครับ
ก็คือได้แล้วหรอมีภาพอีกของตัวเองเลยหรอ
แต่ยังไม่ได้ขอเลยมารอดูในมินใน magazine ดีกว่า
เนาะเนาะเนาะ
ใช่
อ่ะเนี่ย คำถามเดียวกันอยากบอกอะไรกับ Mint Magazine ในการร่วมงานครั้งนี้คะ
ก็ปกติชอบแฟชั่นอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าได้ ขอบคุณที่เลือก ZeeNunew มาแล้วก็มาได้ X กับ Versace ด้วยนะครับผมก็รู้สึกอย่างที่บอกเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็
ค่ะ
สนุกกับ enjoy เรารู้สึกว่าการถ่ายแบบหรืออะไรเงี้ยมันแบบสนุกแล้วก็ enjoy อยู่แล้วแล้วถ่ายกับหนูเนี่ยก็ได้แบบฝึกอะไรถ่าย outdoor ถ่าย location ใหม่ก็รู้สึกว่า
มัน challenge เนาะมัน challenge ตัวเองไปเรื่อย
มันสวยนะมันสวยมัน challenge ใช่แล้วก็มีนายแบบอีกนางแบบอีกสองคนด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ enjoy แล้วก็ขอบคุณทางมินมากๆเลยครับผม
นะคะขอเสียงปรบมือให้กับ
รอ
Mint Magazine ค่ะ อ่ะเฮียแล้วก็น้องนิวฝากพูดอะไรกับ international fan ที่ดูในไลฟ์แล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยสักนิดหนึ่งเชิญครับสำหรับฝากว่าแบบฝากให้มินอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันอันนิว
ในไลฟ์อยู่ไหน พูดแบบ
inter fan
อืม ครับ
พูดไทยก็ได้พูดไทยก็ได้
Thank you everyone for supporting us นะครับ แล้วก็谢谢大家的支持ด้วย
เอากล้องอยู่นี่เหรอ
ใช่ 在直播上的粉丝们，非常感谢大家的支持，请多多支持มิ้น杂志นะครับ โอเค
เคาน์เตอร์
好的。
Yeah ใช่เป่าเต้ยฉันก็ชอบ ไม่ใช่อะไรตอนไม่ใช่
감사합니 다 ありがとうございます
감사합니 다
มา
ありがと
อะไรก็ต้องตกใจมา
นะจ๊ะแต่ดิฉันเป็นคนหูไม่ค่อยดีนะจ๊ะเมื่อกี้นึกว่าตะโกนว่าเต่าเต้ยแล้วก็นึกว่าฉันไป
ต่อเป้ย
กินข้าวต้มซึ่งไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะค่ะ เต่าเต้ย
好的
เคาน์เตอร์
好的ครับแปลว่าโอเค
โอเค
ได้เลยโอเคใช่
ได้เลยโอเคภาษาจีนมาละค่ะ เคาน์เตอร์
好的好的宝贝
คืออะไรอ่ะ ฉันไม่รู้ไง ฉันไม่รู้ แปลว่าอะไรล่ะเฮีย
หนูสอนมา
ว่า น้องสอนว่าอะไร
เป่าเป้ย เป่าเป้ยแปลว่าเป้ยเป่า
อ๋อ
เป่าเป้ยเป้ยเป่าก็แปลว่าที่รักครับผม ที่รัก
พวกเธอสอนอะไรเฮียอย่างนี้เดี๋ยวเฮียแบบใจแตกตอนแก่ขึ้นมาทำไง
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้นะ
เมื่อกี้สไปพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ผิดใช่ไหม
นุนิว ไม่เป็นไรแฟนคลับได้ยินพอ อ่ะเดี๋ยวให้เฮียเป็นคนฝากแล้วกันว่าใครพลาดวันนี้อยากให้แบบฝากหน่อยว่าไปติดตามได้ที่ Lazada LazMall สามารถที่สั่งซื้อกันได้อ่ะฝากให้กับแฟนๆตั้งใจฟังนะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงเชิญค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมมี magazine นะครับผม volume 16 นะครับ X Versace กับ ZeeNunew นะครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ LazMall นะครับผมทาง Lazada นะครับก็ในนี้ก็จะมีรูปสวยๆแล้วก็จะมีคอลัมน์พิเศษสำหรับเราสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีแมกนัสด้วยนะครับผมอยู่ด้านในเล่มนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องแฟชั่นต่างๆ
อืม
เรื่อง Mint Magazine ผมว่าโอ้โห มันให้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ
จริง
ก็สามารถศึกษาซื้อแล้วก็มาหาได้นะครับผมก็ฝากด้วยครับ
อ่านได้
Winner zeenunew 16 ครับผม
ขอขอบคุณนะคะตีบึงพานินและชวรินทร์เพิดพิริยวงศ์ค่ะ เชิญzeenunewตรงนี้ค่ะเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปกันก่อนนะคะเชิญzeenunewด้านหน้านะคะเดี๋ยวน้องแป้งถ่ายรูปกันนะจ๊ะแฟนๆคะเดี๋ยวมาร่วมกันแชร์ภาพนะคะตรงกลางนี้จะได้เห็นทุกมุมนะคะ